ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมทำการบ้านให้ภรรยา และปฏิเสธที่จะซื้อบ้านให้น้องเขย จึงถูกน้องสะใภ้โยนลงทะเล เขากับสุนัขถูกพัดไปยังเกาะร้างอย่างไร้ความปราณี บนเกาะร้าง สิ่งแรกที่เขาต้องแก้ไขคือปัญหาน้ำจืด เขาตักน้ำจากบ่อในเกาะ ให้สุนัขดื่มเป็นคำแรก เขาไม่รู้ว่ายาถูกขังอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ดังนั้นจึงต้องคิดเรื่องการสร้างที่พักพิง ท้าวที่มักถูกภรรยาไล่ออกมาเป็นประจำ มีประสบการณ์มากมายในการสร้างที่พักพิง เขาจัดการปรับพื้นที่บริเวณนี้ให้เรียบ และเก็บก้อนหินบางส่วนออกไป ที่นี่มีหินเยอะมาก การยกหินขึ้นมานั้นค่อนข้างลำบาก เขาแกะเชือกออกมา แต่ละเส้นสามารถใช้มัดของได้ เขาปูผ้าใบกันน้ำลงไป ตอนนี้คุณอาจสงสัย เขาไม่ถูกน้องมีโยนลงทะเลหรอกหรือ แล้วผ้าใบกันน้ำมาจากไหน นี่คุณไม่เข้าใจแล้ว เข็มขัดของผู้ชายที่แต่งงานแล้ว นอกจากไม่ใส่เงิน แทบจะใส่ขยะอะไรก็ได้ การพกผ้ากันน้ำก็ถือเป็นเรื่องปกติ เขาใช้ผ้ากันน้ำคลุมแบบนี้ ที่พักชั่วคราวแบบง่ายๆก็สร้างเสร็จแล้ว เขายังใช้หินกดผ้ากันน้ำให้แน่น เพื่อป้องกันลมทะเลแรงตอนกลางคืนพัดหลังคาปลิว แม้ตอนนี้จะติดอยู่บนเกาะร้าง แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนนิสัยที่บ้าน นิสัยเกาที่หลังให้ภรรยา เขาใช้มีดตัดเปิดขวด แล้วหยิบกระป๋อง2ใบออกมา นี่คืออาหารสุนัขที่เตรียมไว้ให้หมา เขาไม่กินอาหารสุนัข เลยอยากดำน้ำไปจับอาหารทะเล ใต้น้ำมีโขดหินเยอะมาก ปูหนัก1 กิโลพวกนี้เขาไม่สนใจ บนโขดหินใต้น้ำมีหอยแมงภู่และหอยนางรมมากมาย นี่คือสถานีเติมพลังของผู้ชาย เขาหยิบมันใส่ถุงอย่างง่ายดาย ปูและปลาทะเลเขาไม่สนใจ แต่หอยแมลงภู่เหล่านี้เขากลับเก็บไม่หยุด เหมือนว่าเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะเติมพลังให้เต็มที่บนเกาะร้าง วันนี้ได้ผลผลิตเยอะมาก ที่นี่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ เพียงพอสำหรับเขาในการดำรงชีวิตที่นี่ตลอดชีวิต เขาย้ายหินมา2-3 ก้อน สร้างเตาผิงหินที่หน้าที่พัก จากนั้นเขาก็เก็บฟืนแห้งจากเกาะ แต่เขาไม่ได้เอาไฟแช็กมา จึงต้องพยายามจุดไฟด้วยการถูไม้ ขณะนั้นท้องฟ้าก็เริ่มมีฟ้าร้อง ดูเหมือนฝนจะตกหนัก เวลาฝนตกเขาจะดื่มน้ำฝนที่ไหลลงมาตามเชือก ดูน่าสงสารมาก จริงๆแล้วมันแย่มาก เขาใช้แท่งจุดไฟเพื่อจุดไฟต่อไป คนที่สูบบุหรี่บ่อยๆ มักจะพกแท่งจุดไฟ เขาจุดไฟกองหนึ่งที่หน้าที่พักพิง อาหารเย็นวันนี้คือหอยนางรมและหอยแมงภู่ อาหารเยอะขนาดนี้คนเดียวก็พอแล้ว ถ้าไม่อิ่มก็ลงไปเก็บในทะเลได้ตลอดเวลา เขาใช้มีดเคาะเปลือกออกเป็น2 เท่า ใช้เปลือกเป็นชามแล้ววางบนถ่านไฟโดยตรง จริงๆแล้ววิธีนี้ผิด ถ้าไม่ใส่เครื่องปรุง ไม่ต้องเปิดเปลือก วางบนฐานไม้โดยตรงก็จะเปิดเอง สิ่งที่เขาย่างออกมาแห้งจนไม่มีน้ำเหลือแล้ว แบบนี้แทบจะไม่มีอะไรให้กินเลย เขากินเองแล้วยังไม่ลืมแบ่งให้สุนัขกินด้วย กินแบบนี้ไม่มีทางอิ่มแน่ บางทีเขาอาจจะแค่อยากกินบาร์บีคิวเฉยๆ ที่พักของเขาอยู่ใกล้กับชายฝั่งมาก คลื่นทะเลซัดมาถึงหน้าประตูที่พักเลย ทำไมเขาถึง ทำไมไม่เปลี่ยนไปที่ที่ดีกว่านี้ล่ะ ยามค่ำคืน เขาจุดโคมไฟเล็กๆที่หน้าที่พัก ตอนกลางคืนฝนตกหนัก เขายืนดื่มน้ำกลางสายฝน คืนนี้ต้องนอนหิวอีกแล้ว เช้าที่ชายฝั่งสว่างเร็วกว่า ตอนกลางคืนลมที่ชายฝั่งแรงกว่า เขาเอามือซุกเข้าไปในเสื้อเพื่อให้ความอบอุ่น ตอนเช้าหลังตื่นนอนเขาเห็นเป็ด2-3ตัวที่ริมฝั่ง แต่เป้าหมายของเขาไม่ใช่สิ่งนี้ เขาพาสุนัขขึ้นเขาไปสำรวจ ถึงได้รู้ว่านี่คือเกาะร้างกลางทะเล พวกเขาเห็นโครงกระดูกสัตว์ทะเลบนเกาะ ทั้งสองคนต่างนั่งยองๆลงบนพื้นเพื่อศึกษา ดูเหมือนว่าจะเอาไว้ต้มซุปกระดูกหมู แต่รสชาติเกือบทำให้เขาเสียชีวิตทันทีสภาพอากาศบนเกาะไม่คงที่เลย ฝนตกเป็นระยะระยะ ทั้งคนทั้งหมาเปียกโชกเหมือนลูกไก่ตกน้ำ เขาตอกตะปูบนกำแพง แล้วแขวนกระเป๋าไว้ การกระทำนี้ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย จากนั้นเขาก็จัดพื้นที่ว่างบนชายฝั่ง หรือว่าเขากำลังคิดจะสร้างที่พักพิงตรงนี้ ที่นี่อยู่ห่างจากชายทะเลไม่ถึง1 เมตรปูผ้ากันน้ำลงบนพื้น แล้วก็หาไม้มาอีกหนึ่งท่อน นำไม้ไปตั้งไว้ในผ้ากันน้ำ แบบนี้ก็กลายเป็นที่พักพิงแล้ว ที่พักชั่วคราวแบบนี้ แม้จะไม่สะดวกสบาย แต่ก็กันลมกันฝนได้ นอนกลางวันได้อยู่ ที่พักนี้แม้จะเรียบง่าย แต่มีเจ้าหมาน้อยอยู่ด้วย ก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นเยอะ ที่พักมีแล้ว ต่อไปเขาจะเตรียมอาหารเย็นของวันนี้ ตำแหน่งที่เขาอยู่คือเกาะร้าง ทรัพยากรทางทะเลก็อุดมสมบูรณ์ มีใครรู้บ้างว่าสิ่งมีชีวิตที่มีตาโตคู่นี้คืออะไร ถ้าใครรู้สามารถพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ได้เลย ในทะเลมีปลาตัวเล็กๆเยอะมาก ปลาตัวเล็กๆเหล่านี้อร่อยมาก น่าเสียดายที่ไม่มีอวนจับปลาเลยจับไม่ได้ แม้แต่ในรอยแยกของหินก็ไม่พบอะไรเลย วันนี้ไม่ได้จับอะไรเลยก็ขึ้นมาแล้ว หลังจากพักผ่อนสั้นๆในที่พักพิง เขาขุดหลุมที่ริมฝั่ง แล้วใช้ถุงตักน้ำทะเลมาเต็มถุง เขาน่าจะพยายามทำน้ำกลั่น เพื่อให้ตัวเองมีน้ำดื่ม แต่หมาก็ต้องดื่มน้ำด้วย เขาใส่ใบไม้บางใบลงในหลุม แล้วปูด้วยแผ่นกันน้ำ ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะทำให้เกิดไอน้ำ และไอน้ำจะกลั่นตัวบนแผ่นกันน้ำและหยดลงในขวด นี่เป็นวิธีที่พบได้บ่อยที่สุดในการหาแต่น้ำในป่า อาหารเย็นของวันนี้ยังไม่มี เขาอยากลองหาปลาเพื่อหาอาหาร เขาปักกิ่งไม้สองอันที่ริมฝั่ง ใช้สำหรับจัดเตรียมอุปกรณ์ตกปลา บนโขดหินมีหอยเล็กๆแบบนี้อยู่มากมาย สามารถใช้เป็นเหยื่อล่อได้ เขาผูกสายเบ็ดเข้ากับไม้ แล้วยังติดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อใช้เป็นสัญญาณเตือน อุปกรณ์ตกปลาถูกจัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขาทั้งหิวทั้งกระหายน้ำ มีหยดน้ำจำนวนมากเกาะอยู่บนอุปกรณ์กลั่น เขาใช้มือเช็ดฟิล์มกันน้ำทำให้หยดน้ำไหลลงขวด ถ้าไม่กระหายน้ำมาก เขาคงไม่รีบขนาดนี้ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว เขาเอาหินมาวาง ไม่ว่าจะมีข้าวกินหรือไม่ ยังไงก็ต้องก่อไฟ มีไฟกองไว้ตอนกลางคืนจะนอนหลับสบายขึ้นมาก วันนี้ฝนไม่ตก เขาไม่ได้ดื่มน้ำเลยทั้งวัน อุปกรณ์กลั่นน้ำจืดเก็บน้ำได้ช้ามาก เขารอไม่ไหวจนต้องเอามาดื่มสัก2-3อึก น้ำจืดอึกนี้เขาจิบอย่างช้าๆ พอเขาดื่มไป2อึกเจ้าหมาก็เดินเข้ามาขอดื่มด้วย น้ำแค่นี้ไม่พอให้เขาดื่มเลย เขาเลยเทน้ำจากขวดให้สุนัขดื่ม บางครั้งคนก็พูดไม่ออกจริงๆ เขามาที่โขดหินเพื่อเก็บน็อตพวกนี้ น็อตที่เคยใช้เป็นเหยื่อล่อ ตอนนี้เขาก็ต้องกินเองแล้ว เขาเอาน็อตไปต้มบนไฟ ใต้ทะเลมีทรัพยากรมากมาย เขากลับเลือกกินแค่ไม่กี่ตัวน็อต ไม่นานน็อตก็สุกแล้ว หมาก็อยู่ข้างๆประหยัดไปด้วย เขาใช้มีดเหลาไม้จิ้มฟันหนึ่งอัน เอาเนื้อคำแรกที่ขุดออกมาให้หมากินก่อน หมาตัวนี้ตามเขาไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้าย เนื้อแค่นิดเดียวนี้ไม่พอกินเลย แต่เขากลับให้หมากินเนื้อทั้งหมด วันนี้ไม่มีข้าวกิน เขากลับไปที่ที่พักตั้งแต่เช้าเพื่อพักผ่อน กลางดึกมีเสียงกระดิ่งจากอุปกรณ์ตกปลา มีของว่างตอนดึกมาแล้ว เขาดึงสายเบ็ดกลับมา ปรากฏว่าจับปลาใหญ่ได้จริงๆ เป็นปลากระพงทะเล ขนาดของปลาไม่ใหญ่มาก แต่ก็พอให้เขากินอิ่มคนเดียว ที่บ้านเขาถูกภรรยาควบคุมเข้มงวด เขาเลยไม่มีนิสัยกินมื้อดึก ดังนั้นเขาจึงฝังปลาไว้ในดินเพื่อรักษาความสด เช้าวันรุ่งขึ้น โกจือล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็ลุกขึ้น เขาไปที่อุปกรณ์กลั่นน้ำมันเพื่อหาน้ำ มือเล็กๆของเขาตกแผ่นกันอย่างเป็นจังหวะ หยดน้ำบนผ้ากันน้ำ น้ำจืดแค่ไม่กี่สิบมิลลิลิตร ยังต้องแบ่งให้เจ้าหมาครึ่งหนึ่ง นี่มันลำบากจริงๆ ยังต้องดำน้ำหาอาหารอีก ตำแหน่งที่เขาอยู่เป็นด้านที่ไม่มีแสง ทรัพยากรใต้น้ำก็มีน้อยมาก แต่ที่นี่มีเม่นทะเลเยอะมาก น่าเสียดายที่เขาไม่อยากกิน คนที่เลือกกินจริงๆ อาจจะอดตายได้ เดินรอบหนึ่งก็ไม่เจออาหารที่ถูกใจ ยอมอดเองแต่ไม่ยอมให้น้องหมาอด แถมยังเปลี่ยนเมนูให้กินอีกด้วย หลังจากให้อาหารหมาเสร็จเขาก็เริ่มทำอาหารเช้าของวันนี้ ฉันไม่คิดว่าเขาจะใช้แว่นขยายในการใช้ชีวิต คนที่สูบบุหรี่บ่อย ใช้แว่นขยายจุดไฟก็เป็นเรื่องปกติ แสงแดดริมทะเลแรงมาก การใช้แว่นขยายในชีวิตประจำวันก็ง่ายมาก เขาขุดปลาที่ตกได้เมื่อคืนออกมา ความสดยังดีมาก หลังจากจัดการกับเครื่องในเสร็จก็เอาปลาวางบนกองไฟย่างโดยตรง การย่างปลาทั้งเกล็ดช่วยล็อกความชุ่มชื้นของเนื้อปลา กลิ่นหอมของเนื้อปลาลอยไปทั่วเกาะร้างแห่งนี้ ปลาย่างถูกเตรียมเสร็จอย่างรวดเร็ว เขาใช้มีดกรีดเบาๆ เผยให้เห็นเนื้อปลาด้านในที่นุ่มและชุ่มฉ่ำ คำแรกเขาให้สุนัขกินก่อน หัวปลาถูกย่างจนไหม้ เขาแกะหัวปลาให้สุนัขกิน ยังให้อาหารสุนัขอยู่เลย ความอ่อนโยนที่ไร้ผลทำให้รู้สึกเจ็บปวด วันนี้มื้อใหญ่กับปลานี้อิ่มมาก ชีวิตบนเกาะร้างนั้นยากลำบาก เขาตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถอยู่รอดที่นี่ได้นาน หนีออกจากบ้านมาได้2 วันก็น่าจะพอแล้ว ดังนั้นเขาตัดสินใจกลับบ้านไปขอโทษภรรยา เอาละวิดีโอของตอนนี้จบลงแล้ว